สวัสดีครับคุณผู้ชมครับสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยช่อง 11 สงขลานำคุณผู้ชมมายังโรงพละศึกษา สนามกีฬาทุ่งแจ้งจังหวัดตรังนะครับเพื่อที่จะรับชมการถ่ายทอดสดการแข่งขันกีฬา Badminton ปุ้มปุ้ยแชมเปี้ยนชิพครั้งที่ 16 นะครับหรือว่า The Smiling Fish Asian Badminton Satellite Circuit 2005 ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ซึ่งในวันนี้เป็นวันสุดท้ายของการแข่งขัน และก็มีการชิงชนะเลิศกันหลายรายการเลยทีเดียวนะครับและคู่แรกที่คุณผู้ชมจะได้รับชมนั้น เป็นการแข่งขันในประเภทชายเดี่ยวอายุ 9 ปีนะครับตอนนี้การแข่งขันกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วนะครับพบกับการแข่งขันได้พร้อมด้วยคุณสุรศักดิ์ส่งวรกุลพันธ์ผู้บรรยายในวันนี้ครับขอเชิญรับชมครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ ขณะนี้สถานีโทรทัศน์ ช่อง 11 กรมประชาสัมพันธ์ นำท่านเข้าสู่การแข่งขัน Badminton ปุ้มปุ้ยแชมเปี้ยนชิพครั้งที่ 16 นะครับ และขณะนี้คุณสรินทร์โตทับเที่ยงนะครับประธานจัดการแข่งขันครั้งนี้มอบของที่ระลึกแก่นักกีฬา ที่จะแข่งขันในวันนี้นะครับในประเภทแรกที่เราจะทำการถ่ายทอดก็คือประเภทชายเดี่ยว อายุ 9 ปีนะครับ ระหว่างกิตตินุพงศ์เกตเรียนนะครับจาก สโมสรลียวนิชจังหวัดสงขลานะครับซึ่งเป็นเด็ก ของจังหวัดทางของจังหวัดในภาคใต้ของเรานะครับแข่งขันกับ Arkornnit Thaptimdong นะครับจากสโมสรภัคพัฒน์ ที่อยู่ที่กรุงเทพนะครับ
ดงภัคพัฒน์ด้านขวา กับกิตินิพงษ์เกตเลนลียวนิชสงขลาด้านซ้าย กิตินิพงษ์เป็นฝ่ายส่ง0 เท่าส่งได้
คราวนี้การแข่งขันเริ่มขึ้นนะครับ กิตินุพงศ์จาก สงขลาเป็นฝ่ายส่งก่อนนะครับ
เปลี่ยนส่ง
เปลี่ยนส่งนะครับ
0 เท่า
ทั้งสองคนนี้ก็เป็นเด็กเยาวชนที่ อายุ 9 ปีนะครับ ก็เป็นที่ เล่นได้ประทับใจในการแข่งขันครั้งนี้นะครับ ทำให้เข้าสู่การแข่งขันครั้งนี้ซึ่งคณะกรรมการจัดการแข่งขัน
1-0
เห็นว่าคู่นี้เป็นคู่ที่ น่าจะสนับสนุนต่อไปนะครับ ทั้งสองคนนี้เคยแข่งขันมาแล้วพบกันในรอบชิงชนะเลิศที่การแข่งขันที่อุดร โอเพ่นนะครับเมื่อวันที่ 13 เมษายน
2-0
2548 และในวันนั้น
ครับการแข่งขันในครั้งนี้ก็เริ่มมาตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคมแล้วใช่ไหมครับคุณสุรศักดิ์ครับ
3-0
ครับเริ่มตั้งแต่ 1 พฤษภาคมครับนะครับ
ครับแล้วก็ในวันนี้ถือว่าเป็นวันสุดท้ายของการแข่งขันแล้วก็เป็นการแข่งขันครั้งที่ 16 แล้ว
ครับ
คู่นี้เป็นการแข่งขันกันในรุ่นอายุ 9 ปีอย่างที่คุณสุรศักดิ์บอกมาเมื่อสักครู่นี้
ครับ
นะครับ
4-0
ทั้งสองคนที่เจอกันที่อุดรนะครับทาง Arkornnit Thaptimdong นะครับเป็นฝ่ายชนะ นะครับและวันนี้ก็จะเป็นการแข่งขันที่จะถือว่าล้างตากันก็ได้นะครับ ซึ่งตอนนี้ทางอากรนิตนำไปแล้วก่อน 4-0 นะครับ แต่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเมื่อวันที่
เปลี่ยนส่ง
28 เมษายนนะครับ
0-4
กิตินุพงศ์นะครับไปแข่งขันที่รายการลำปางโอเพ่นนะครับก็ได้ตำแหน่งชนะเลิศรุ่น 9 ปีมานะครับ เพราะฉะนั้นทั้งสองคนนี้ก็เป็นแชมป์2คนละรายการก็วันนี้ก็จะมาวัดกันว่าใครจะเป็น แชมป์ในรายการที่ 3 ของการเก็บคะแนนในครั้งนี้นะครับ
ครับจากการที่คุณสุรศักดิ์เคยเห็น
เปลี่ยนส่ง
น้องๆนักกีฬาทั้งสองท่านเนี่ยแข่งขันมาหลายรายการแล้วเนี่ยแต่ละคนมีจุดเด่นยังไงบ้างครับสำหรับทั้งสองท่านเนี่ยครับ
4-0
ทั้งสองคนก็
เปลี่ยนส่ง
มีทักษะหรือการเล่นแบบที่ถูกต้องนะครับ
0-4
ตั้งแต่การ footwork หรือการที่จะ เล่นลูกแต่ละลูกนะครับ เห็นว่า stroke แต่ละคนเห็นไหมครับแล้วก็มีการตบนะครับ โดยที่คือนับว่าเป็นยังเด็กในระดับ
1-4
9 ปีซึ่งถือว่าตีได้ระดับนี้ถือว่าเยี่ยมเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเป็นรายการที่ ปุ้มปุ้ยเราจัดมาตลอดในระดับรุ่น 9 ปี 11 ปี
2-4
และสนับสนุนในการแข่งขันระดับเยาวชนมาโดยตลอดนะครับ
ครับ ในส่วนของ ตอนนี้นะครับคะแนนก็
2-4 ครับทาง
2-4 นะครับ
ครับก็ Arkornnit ก็ยังนำอยู่แล้วก็ทางกิตินิพงศ์ก็ตามมาเป็นฝ่ายส่งนะครับ
ครับ ขอ
แต่ว่า
เปลี่ยนส่ง
ถาม ขอถามกติกาคุณสุรศักดิ์นิดนึงนะครับ
4-2
ครับ
ถ้าหากว่าคุณผู้ชมที่ชมการถ่ายทอดสดอยู่วันนี้เห็นการแข่งขันนะครับ ความสูงของเน็ตนะครับ Badminton เนี่ยคุณผู้ชมหลายท่านอาจจะสงสัยเอ๊ะผู้ใหญ่ก็เล่นเด็กก็เล่นเนี่ยความสูงเนี่ย
เปลี่ยนส่ง
ใช้ระดับเดียวกันไหมครับ
ใช้ระดับเดียวกันครับ ใช้ระดับเดียวกันไม้และทุกอย่างนี้เล่นระดับผู้ใหญ่หมดนะครับ
2-4
คือความสูงของเสาตะข่ายที่เสานะครับสองข้างก็คือ155เซนติเมตรนะครับ
ครับแสดงว่าไม่ว่าจะเป็นรุ่นอายุเท่าไหร่เล่นเนี่ยก็คือจะใช้อุปกรณ์แล้วก็กติกาแบบเดียวกับผู้ใหญ่เล่น
3-4
ครับ
ทุกอย่างเลยใช่ไหมครับ
ครับยกเว้นแต้มนะครับที่คะแนนเนี่ยในระดับเด็กเนี่ยจะให้เล่นที่11คะแนนเกมนะครับแต่ระดับผู้ใหญ่แล้วเล่นที่15คะแนนนะครับ
ครับ นะครับจะแตกต่างในเรื่องของแต้มอย่างเดียวนะครับ
ครับ
ตอนนี้คะแนนในส่วนของ Arkornnit นะครับนำไป 4-3 นะครับกิตตินุพงศ์ตามอยู่นะครับ
ครับ เมื่อวานคณะกรรมการจัดการแข่งขันบอกว่าจะให้น้องเขาถ่ายทอดออกทีวีเขาก็ตื่นเต้
ครับ
นมาก
4 เท่า
ครับดูจากฝีมือการแข่งขันแล้วเนี่ยทั้งสองคนนะครับทั้งสองท่านเนี่ยจากประสบการณ์ที่ผ่านมาของน้องๆเขาคิดว่าคนไหนเนี่ยผ่านประสบการณ์มามากกว่ากันครับ
ทั้งสองคนแข่งกัน
ในการลงสนาม
ทางอากรนิตจะได้เปรียบกว่าเพราะในการแข่งขันในส่วนกลางเนี่ยในส่วนกรุงเทพมันจะมีการแข่งขันมากกว่านะครับ
เปลี่ยนส่ง 4 เท่า
ครับ
แล้วก็เด็กอย่าง กิตตินุพงศ์เนี่ยอยู่สงขลานะครับก็ต้องเดินทางไปแข่งขันถึงกรุงเทพ
ครับ
นะครับ หรือในจังหวัดอื่นแต่ก็ไปนะครับเพราะช่วงนี้เป็นช่วงปิดเทอม
เปลี่ยนส่ง 4เท่า
อย่างเรียนว่าสัปดาห์ที่แล้วก็ไปลำปางก็ไปได้แชมป์มานะครับ
เดินสายตั้งแต่เด็กๆเลยนะครับคุณผู้ชมการแข่งขันอายุ
ครับ
9 ปีที่เห็นอยู่ในขณะนี้นะครับคุณผู้ชมเป็นการแข่งขันในประเทศไทยแต่ว่าในต่างประเทศทัวร์นาเมนต์นานาชาติเนี่ยมีการแข่งขันในรุ่นอายุระดับนี้ไหมครับ
5 4
ในระดับนี้ไม่ค่อยมีนะฮะมีก็เป็นระดับเยาวชนที่อายุ10
ครับ
กว่าปีขึ้นไป นะครับเพราะฉะนั้น
ครับ
ในประเทศไทยเรานี่ก็จะสนับสนุนตั้งแต่รุ่น9
6 4
ปีแล้วครับ
อืมครับแสดงว่าเมืองไทยนี้ให้โอกาสนะครับสำหรับน้องๆเยาวชนในการที่จะฝึกฝนตั้งแต่เด็กๆนะครับ
เปลี่ยนส่ง4 6
เห็นว่าคะแนนนี้ไม่ได้ขาดนะครับเพราะฉะนั้นแมตช์ที่เราเลือกมาเพราะฉะนั้นต้อง
ครับ
คัดแล้วคัดอีกนะครับ
ครับ คะแนนเนี่ยจะไม่ห่างกันสักเท่าไหร่นะครับ
เปลี่ยนส่ง 6 4
อนาคตของชาติเนี่ยได้เห็นสองท่านนี้แน่นอนนะครับสำหรับน้องๆทีมชาติเนี่ยสองคนนี้ติดแน่นอน ส่วนมากแล้วเนี่ยทีมชาติถ้าหากว่าจะคัดตัวจริงๆส่วนใหญ่แล้วอายุตั้งแต่กี่ปีขึ้นไปครับคุณสุรศักดิ์
เปลี่ยนส่ง 4 6
ส่วนใหญ่ที่ติดทีมชาติเข้าไป
ส่วนใหญ่แล้วที่ติดทีมชาติเรา ถ้าย้อนกันมาก็มีตั้งแต่ระดับเยาวชนที่14 15 ปีก็มีติดทีมชาติที่ถึงฝีมือที่ถึงนะฮะ
ครับ
แต่โดย เฉลี่ยผู้ชายก็อยู่ที่
5 6
18 ขึ้นนะฮะ18 19 ขึ้นนะครับถึง ติดทีมชาติแต่ถ้าผู้หญิงมันก่อนหน้านี้อายุ15 ก็มีติดทีมชาติเหมือนกัน
ครับ
อย่างสลัดศักดิ์กิจพลสนะมือหนึ่งของประเทศไทยก็ติดทีมชาติตั้งแต่อายุ 15 เหมือนกัน
เปลี่ยนส่ง 6
คือในประเทศไทยหรือเกือบทุกประเทศนะครับผู้หญิงเนี่ยเล่นแบดน้อยเพราะฉะนั้น
5
ครับ
โอกาสมีมากกว่านะครับ
อืม
โดยการแข่งขันระดับเยาวชนเนี่ย พออายุ9 ปีเนี่ยจำนวนก็ไม่ค่อยมาก
ครับ
11 ปีจะมากขึ้น
ครับ